ริงเหรอคะ ใช่เดี๋ยวจะไปเช็ค feedback ค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ดีใจมากๆที่ในที่สุดก็รู้สึกว่า เอ้ย เราก็เริ่มมีคนพูดถึงมีกระแสขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ
ค่ะอ่ะมาคุณยายบ้างเป็นไงบ้างคะวันนี้พี่ณวัฒน์ชอบใหญ่เลยวันนี้นะ
ค่ะก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเป็นลุคที่ตั้งใจมากๆว่าอยาก ก็อยากจะบอกว่า เป็นลุคที่หาให้เข้ากับ character ตัวเองแล้วก็ present ให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ เพราะว่าชุดนี้คือจะบอกทุกคนว่าเสื้อนี้คือเสื้อจริงๆ เสื้อจากคุณยายจริง ๆนะคะจากพะเยาเลยซึ่งมีอายุมา แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว แล้วก็เอ่อความเชื่อนี้ก็คืออยู่มาหลายร้อยปีแล้วอีกด้วยค่ะ ก็จะเป็นในช่วยในเรื่องของช่วยเหลือชาวบ้านไข้เจ็บไข้ได้ป่วย หาหลานไม่เจอนะคะ ก็มีออกข่าวเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เทคโนโลยีเราล้ำสมัยและไปไกลมากๆนะคะ จนคุณยายก็อย่างที่บอกว่าฝากมาบอกว่าอยากให้นะคะสืบทอดทายาทต่อไป
ค่ะ
ค่ะ ก็แบบว่าอยากให้แบบว่าทุกคนนะคะแบบว่ามาช่วยอนุรักษ์ความเชื่อนี้ด้วยนะคะอยากแบบว่าอยากให้หลงให้ลืมกัน
ค่ะ ค่ะเห็นดีฟ้าบอกว่าเราเต็มที่มากขนาดตอนซ้อมเราก็ซ้อม character นี้เลย
ใช่เพราะว่ามันเป็นเอ่อใช้ inner เยอะค่ะคุณแม่นะคะ ก็เอ่อต้องแบบเต็มที่ทุกแมตช์คือจริงๆแล้วหนูเต็มที่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งนานมากเลยตั้งแต่ประกวดทุกอย่างค่ะทำเต็มที่ที่สุดเพราะเราอยากเรารู้สึกว่าการมาแกรนด์เนี่ยเป็นโอกาสมากๆนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยได้ยืนจุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นยากมากๆต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักมากๆเลยค่ะคุณแม่
อย่าบอกอะไรกับโซเชียลไหมครับเพราะว่าวันนี้เราเป็นไวรัลมากเลย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยกันนะคะแบบ B E T C H C L O Y สองสามหกค่ะนะคะ แล้วก็เข้าด้อมได้ค่ะ คนน้อยแต่เราก็เลยว่ารักนานมากนะคะใช่ค่ะ ก็ตำนานเยอะค่ะ มาที่ตำนานเยอะมากนะคะ อย่างที่บอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลงานวันนี้เชื่อแล้วค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างชุดหนักกี่กิโลครับวันนี้
ชุดหนักมากทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นจริง ๆ เห็นกับตาเนื้อคือไอตาเดินอยู่อย่างเงี้ยยืนหลังแอนเลยก็สำหรับชุดนี้นะคะ ก็เป็นฟอนต์นกกินกะหลาค่ะ ที่มาจากกินนารีที่หมายถึงกินนารีค่ะ ก็คือครึ่งล่างเป็นนกครึ่งบนเป็นคนค่ะ ก็คือชุดนี้เนี่ยจะมีความเชื่อในเรื่องของคนไทยใหญ่ว่า ในช่วงของออกพรรษาเนี่ย เอ่อจะมีพระพุทธพระพุทธเจ้านะคะ ลงมาจากสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ก็คือลงมาแล้วทีนี้ก็จะมีเหล่าสิ่งสรรพสัตว์เนี่ยออกมาไล่ลำเพื่อเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยอยากที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้ไว้ด้วยของชาวภาคเหนือ เพราะว่าชาวไทยใหญ่เนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยอยู่ในแทบจะทุกๆเกือบจังหวัดเลยของภาคเหนือค่ะ
ที่ไงบ้างครับเพราะว่าวันนี้เราเป็นกระบอกเสียงเลยในการช่วยกันอนุรักษ์
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงก็หวังว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่ดูแกรนก็คือจะไม่ได้มองแค่ความสวยและความงาม แต่ยังมองไปในเรื่องของความอนุรักษ์วัฒนธรรมของประเพณีไทยไว้อีกด้วยค่ะ
ทางด้านนู้นล่ะครับเป็นไงบ้าง
ถือว่ารอบด้านนะคะ แกรนด์สเก็ตมารอบด้านค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ แพรวพราวค่ะมิสแกรนด์อุบลราชธานีนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากว่ารับบทพระนางเออแม่นาง <coughs> แม่นาง
จามเทวี
แม่นางศรีประภาเทวีนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะหรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าแม่นางเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งเลยที่ในสมัยเออเอออาณาจักรล้านนา วันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอ present ค่ะว่า ในอดีตเนี่ยยังมีบุคคลสำคัญนี้ ซึ่งสร้าง story แล้วก็กว่าจะมีเป็นอาณาจักรล้านนาทุกวันนี้เนี่ย เพราะว่าบุคคลนี้เลยค่ะ ก็เลยอยากจะนำมา present ในรอบขวัญใจเชียงใหม่
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พวกเราฝากอะไรหน่อยเพราะว่าต่อไปเป็นรอบชุดว่ายน้ำด้วย
ค่ะ
ก็เอ่ออนุรักษ์วัฒนธรรมกันไปแล้ว เกมค่ะทำให้การแข่งขันสนุกมากขึ้น แล้วจะมีอะไรดีไปกว่าการเห็น ไม่ใช่แค่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ แต่เป็น มีรุ่นพี่นางงามของเราด้วยนะคะ
อ่า ใช
พี่ฟ้ากับพี่ชาลอตนะคะ
่
แล้วก็อาจจะได้มีโอกาสอย่างวันนี้เอง คนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่มีกระแสมาก่อนเนาะไม่แน่ว่าในวันรอบชุดว่ายน้ำนะคะ อาจจะมีดวงดาวดวงอื่นๆที่โชนแสงขึ้นมาอีกนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ เพราะว่าเวทีแกรนด์นะคะ ทุกวันคือวันใหม่และทุกวันคือการแข่งขันใหม่และทุกวันคือโอกาสค่ะ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
รอบชุดว่ายน้ำรอบชุดว่ายน้
ขอบคุณค่ะอย่าลืม
ขอบคุณค่
ำ
นะคะ รอบชุดว่ายน้ำ
ะ